สวัสดีครับผมอาจารย์ดรนายแพทย์พรนพ นัยเนตรนะครับก็เป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาวิทยาภูมิคุ้มกันคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Payabal นะครับแล้วก็ปัจจุบันก็เป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายการศึกษาก่อนปริญญานะครับของคณะด้วยนะครับก็ส่วนตัวก็รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ปีนี้นะครับผมได้รับรางวัลเป็นอาจารย์ดีเด่นนะครับระดับปรีคลินิกทุนเจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดีนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Payabal นะครับ แล้วก็ทางอาจารย์ของคณะนะครับแล้วก็น้องๆนักศึกษาแพทย์นะครับที่ได้เสนอชื่อผมเข้ามานะครับแล้วก็ ต้องขอบคุณนะครับท่านคณะกรรมการนะครับที่ได้มีการ สัมภาษณ์แล้วก็เลือกผมให้มารับรางวัลนี้นะครับนอกจากนี้นะครับยังต้องขอบพระคุณนะครับทาง ทายาทของท่านเจ้าพระยาพระเสด็จสุเรนทราธิบดีนะครับที่มอบรางวัลนี้ให้กับผมนะครับก็ จริงๆ ผมเองเนี่ยคงจะไม่สามารถทำงานผมคนเดียวนะครับคงจะไม่สามารถทำงานให้สำเร็จลุล่วงได้จนถึง ประสบความสำเร็จขนาดนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับทางเพื่อนร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเพื่อนร่วมงานทั้งท่านอาจารย์นะครับในภาควิชานะครับวิทยาภูมิคุ้มกันและทั้งในส่วนของคณะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฝ่ายการศึกษานะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับในการ สนับสนุนนะครับผมในการจัดการเรียนการสอนนะครับนักศึกษาแพทย์จนประสบความสำเร็จนะครับสำหรับแรงบันดาลใจนะครับที่ ทำให้ผมมาเป็นอาจารย์แพทย์ในปัจจุบันนี้นะครับส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากทางครอบครัวนะครับคือทั้งคุณพ่อและคุณแม่นะครับอาจารย์ไพบูลย์และอาจารย์จินดา นัยเนตรนะครับคือคุณพ่อคุณแม่ผมเนี่ยเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยทั้งคู่นะครับผมก็เติบโตมา กับสิ่งแวดล้อมแบบนี้นะครับ อีกแรงบันดาลใจหลักอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านอาจารย์ หลายๆท่านนะครับในคณะแพทยศาสตร์ Siriraj Payabal ตั้งแต่สมัยผมเป็นนักศึกษาแพทย์แล้วนะครับส่วนตัวรู้สึกประทับใจมากนะครับตั้งแต่สมัยที่ได้มาเป็นนักศึกษาแพทย์ของคณะนะครับเห็นอาจารย์หลายๆท่านนะครับทุ่มเทกับการสอนตั้งใจสอนมีความรู้ความสามารถในการถ่ายทอดความรู้ให้กับนักศึกษานะครับตั้งแต่สมัยนั้นผมก็รู้สึกว่า โตขึ้นเนี่ยอยากทำได้อย่างท่านนะครับแล้วจนกระทั่งผมจบการศึกษาแล้วก็ออกไปปฏิบัติงานชดใช้ทุนนะครับกลับมาก็ตัดสินใจว่าอ่ะอยากจะมาเป็นอาจารย์ทางพรีคลินิกแล้วนะครับ ของคณะเมื่อได้มาเป็นอาจารย์จริงๆได้สอนเนี่ยก็รู้สึกมีความสุขมากนะครับที่ได้สอนนักศึกษาแพทย์นะครับทุกครั้งที่ได้สอนนักศึกษาแพทย์ให้นักศึกษาแพทย์ได้มีความรู้นะครับความเข้าใจในวิชาต่างๆแล้วก็ได้เติบโตไปเป็นแพทย์ที่ดีต่อไปนะครับก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับ สำหรับแนวทางในการทำงานของผมก็คือว่าใช้คติว่าต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าไม่ว่าเราจะทำงานอะไรก็ตามนะครับเราต้องพยายามทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุดเต็มความสามารถถึงแม้ว่าผลลัพธ์ที่ออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับอาจจะไม่ได้เป็นตามความคาดหวังไว้นะครับแต่ว่าถ้าเราได้พยายามเต็มที่แล้วเราก็จะภาคภูมิใจนะครับแล้วก็มีความ พอใจกับผลงานที่ได้รับนะครับท้ายที่สุดนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ได้ให้โอกาสนะครับให้ให้รางวัลนี้กับผมนะครับรางวัลนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจนะครับที่จะทำให้ผมเนี่ยสามารถเป็นอาจารย์ที่ทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับให้กับลูกศิษย์นะครับในคณะของเราต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ